เขาบอกว่าเขาบางคนเนี่ยไม่เชื่อว่าผีหรือวิญญาณมีจริงแต่กลับเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะแบบนี้เรียกว่าย้อนแย้งไหมคือเราเข้าใจว่าถ้าพุทธคุณมีจริงแล้วจิตวิญญาณก็ต้องมีจริงด้วยเป็นแบบคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บี
อืม
ตกลงมากี่คำถามครับเนี่ย
หลายคำถามมาก
คำถามอันนี้ก่อน
ทวนอีกทีนะบางคนไม่เชื่อว่าผีหรือวิญญาณมีจริงแต่กลับเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันแรกก็คือ
แบบนี้เรียกว่าย้อนแย้งไหมครับอืม
อืม
อันนี้จริงๆผมไม่ต้องตอบก็ได้เนาะเอา <laughs> พี่เอาตอบก็ได้นะ
<laughs>
อ่ะ
ก็
อ่า
คือเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะแต่ถึงว่าถ้าเชื่อว่ามันมีอย่างอื่นที่นอกจากสิ่งมีชีวิตที่เราเห็นด้วยลูกตาได้อย่างแบบคนสัตว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเราเชื่อว่ามันมีอย่างอื่นเนี่ยมันก็น่าจะมีทั้งที่มันสูงๆต่ำๆอยู่ในหลายๆมิติ
อืม
อืม
ก็มันไม่ได้แปลกอะไรที่สมมติว่าถ้าเราคิดว่าเทพมีจริง เจ้ามีจริงเซียนมีจริงการที่ผีสางอะไรก็ไม่รู้อ่ะถ้ามันจะมีจริงมันก็ไม่แปลกหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะมีหรือไม่มีก็ตามเนี่ยถ้าคือไม่เชื่อเลยเนี่ยผมก็โอเคนะผมว่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายถ้าไม่เชื่อแต่ถ้า
ค่ะ อืม
อืม
เชื่อ ก็ช่วยกรุณาแทงกั๊กนิดหนึ่งใช่ไหมเราจะลงทุนอะไรแล้วก็อย่าลงแบบเทหมดตัวใช่ไหมฮะ
ครับ
เหมือนข่าวหุ้นเร็วๆนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเทไปหมดตัวเลยพอเราเจ๊งเราเจ๊งหมดเลย
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมแต่ถ้ามุติเราแทงกั๊กนิดนึงในการลงทุนอย่างฉลาดเนี่ยเราก็ต้องลงทุนแบบว่าให้มันกระจายความเสี่ยงใช่ไหมเกิ
อืม
ดแบบว่าแบบทำไม่ดีไปแล้วดันมีนรกจริงๆมีกระทะทองแดงจริงๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะซวยนั่นแทงกั๊กมานิดนึงดีกว่า
อืม ครับผม
ค่ะ
อ่ะ
และอันนี้นะคะถ้าพุทธคุณมีจริงแล้วจิตวิญญาณก็ต้องมีจริงเป็นคู่กันไหมยังไง
อันนี้เนี่ยผมว่าอันนี้ย้อนแย้งกว่า
ค่ะ
อืม
เพราะเขาบอกว่าถ้าพุทธคุณมีจริงแล้วนะจิตวิญญาณใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
มันคนละเรื่องคนละประเด็นครับคำว่าพุทธคุณคือถ้าใครได้สวดมนต์เนี่ยพุทธคุณคือคุณของพระพุทธเจ้าที่เวลาเราสวดอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอันตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวนุสรังพุทโธภวติอันนี้มันเป็นการสวด
สาธุค่ะ
สวดพุทธคุณเพื่อบอกว่าพระพุทธเจ้า
ค่ะ
มีอะไรดีอย่างเงี้ยท่านเป็นคนที่ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองได้ไปโปรดสัตว์เอาสิ่งที่รู้มาบอกให้ผู้อื่นอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะอันนี้คือพุทธคุณ
ค่ะ
มันแค่บอกว่าพระพุทธเจ้าแบบทำอะไรไว้บ้างเก่งยังไงอะไรประมาณนี้นะภาษาบ้านๆง่ายๆอันนั้นคือพุทธคุณส่วนจิตวิญญาณเนี่ยมันก็เรื่องจิตวิญญาณผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะ
ครับ อืม
อืม
ผมสงสัยขอสอบถามหน่อยครับสมมุติหากมีความเชื่อว่าสรรพสัตว์นั้นหมุนเวียนตามกรรมแล้วกรรมแรกสุดของเรามันคืออะไรครับถ้ามองว่ามันเป็นอจินไตยที่ไม่พึงคิด แล้วพระพุทธเจ้าท่านได้แสดงเรื่องกรรมแรกนี้ไว้ไหม ถ้าไม่ได้แสดงไว้ก็อาจจะตีความได้ว่าท่านก็ไม่รู้เช่นกันหรือว่ารู้แล้วแต่ยังเห็นว่าไม่เหมาะหรือจำเป็นกับระดับจิตของมนุษย์ภพนี้จึงไม่ได้แสดงเอาไว้กันแน่อยากทราบครับพี่บีครับ
เอาจริงๆนะ
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ จะขึ้นอยู่กับเราพูดในฐานะอะไรนะครับ
อืม
นี่ก่อนเนาะสมมุติว่าเราพูดในฐานะคนคนหนึ่งเนาะ เราพูดกันเองในฐานะคนคนหนึ่งในฐานะผมในฐานะพี่ออฟอย่างเงี้ย
ครับ
ว่า เรื่องเหล่านี้ อีกทีที่คำถามต้นคืออะไรนะ
คำถามต้นก็
ยาวมาก
จะได้ไม่พลาด
คือ
<laughs>
สมมุติว่ามีความเชื่อว่าสรรพสัตว์นั้นเวียนหมุนเวียนตามกรรม
สรรพสัตว์ โอเค
แล้วกรรมแรกสุดของเรามันคืออะไรครับ
กรรมแรกสุดของสรรพสัตว์
อือฮึ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะถ้าเอาใหม่ถ้าสมมติว่าพูดในฐานะพวกเรากันเองเราเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาอันนี้ทานโทษนะคือผมไม่ได้ปากไม่ดีนะแต่ว่าอยากพูดให้เข้าใจจริงๆก็คือจะบอกว่ารู้ไปแล้วมันไม่ได้ช่วยทำให้มีอะไรดีขึ้นเลย
ค่ะ
เนาะ
อืม
ในฐานะคนธรรมดานะรู้ไปแล้วมันไม่ทำให้เจริญขึ้นมันไม่ได้ทำให้เสียมันเสียเวลามันเป็นเรื่องที่ ไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นรู้ก็ไม่มีประโยชน์ไม่รู้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้ดีกว่าโอเคไหมคราวนี้
อืม
อืม
คำถามว่าพระพุทธเจ้าเคยเรื่องนี้หรือเปล่าก็ต้องตอบว่ามีใช่
แสดงไว้ไหมค่ะ
ครับ
พระเจ้าเคยพูดเรื่องนี้อยู่แต่อันนี้ผมไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงคือตรงไหนยังไงเพราะว่ามันอยู่ในคัมภีร์อรรถกถาซึ่งมันเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาอยู่ในพระสุตตันตปิฎกแล้วก็เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
แบบไปโปรดเทศเรื่องเทวดาเรื่องเทพเรื่องการเป็นพรหมนู่นนี่นั่นซึ่งข้อเท็จจริงคืออะไรยังไงก็ไม่รู้แต่ว่ามันมีกล่าวเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
ก็ไม่รู้สิผมไม่รู้จะตอบไงก็ถ้าสมมติอย่างที่เขาพูดก็ถูกอย่างนึงก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกินวิสัยที่มนุษย์ที่มีขันธ์ห้าตามปกติเนี่ยที่จะรู้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนมันเหมือนอธิบายอะไรที่มันไม่สามารถหาจุดเริ่มต้นได้อ่ะว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
อือฮึ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยจักรวาลเกิดมาจากไหน มนุษย์คนแรกเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ค่อยจะเกิดประโยชน์สักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ
ครับ อืม
อืม
ช่างมันเถอะ
โอเคผ่านไปนะคะ
โอเคผ่านไป
ค่ะ